สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปติดตามนะคะอัปเดตเรื่องของโครงการ F35 นะคะที่เรารอคำตอบจากรัฐบาลสหรัฐนะคะในเรื่องของ P&A นะคะว่าไปถึงไหนแล้วนะคะไปฟังจากท่านบิ๊กตุ๊ดพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศกันค่ะ
นี้ทางกองทัพอากาศมีแผนในการพัฒนาในการเพิ่มเติมในเครื่องบินโจมตีขับไล่โจมตีทดแทน ที่เราจะคัดเลือกแบบใหม่ๆอะไรไหมคะที่เราจะมีไว้
อ๋อ ก็เราตั้งโครงการเครื่องบินF35 ไว้ไงครับ เราตั้งไว้ในปี 66 67 68 69 แต่เราอยู่ระหว่างการรอคำตอบว่าทางรัฐบาลสหรัฐจะขายให้หรือไม่อย่างไรใน คำตอบในเรื่องของ P&A Purchase and Available นะครับ ก็กำลังรอคำตอบอยู่
แผนบริหารความเสี่ยงที่เราเตรียมไว้กรณีว่าถ้าเขาไม่ขายให้นี่ต้องยังไงคะ1 2 3
ก็มีแผนบริหารความเสี่ยงอยู่เตรียมไว้อยู่นะครับ
อ่า
อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ
ค่ะ
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะเป็น แบบใดแบบใดหรือ type ใดนะฮะก็เตรียมไว้อยู่
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาไว้ก่อนไหมคะเผื่อให้สหรัฐเขารู้ว่าเออฉันก็มีทางออก <laughs> ฉันไม่ได้รอ F35 อย่างเดียว
ครับครับ ครับเรามีแผนบริหารความเสี่ยงตั้งแต่
อ่า
แสดงความต้องการอยู่แล้วครับครับผม
อ๋อ
ใช่ไหมช่วงการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนี่มันจะมีผลต่อเรื่องของการพิจารณาโครงการ
คงไม่มีครับคงไม่มีครับก็คงเป็นไปตามปกตินะ ช่วงนี้ก็เตรียมการสนับสนุน ประเทศในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งนะฮะของประเทศที่จะมาขึ้นในเร็วๆวันนี้ครับ
ที่เรามองไว้อย่างเช่นในแผนบริหารความเสี่ยงเนี่ยคือทุกตระกูลเลยไหมคะไม่ว่าจะเป็นตระกูล F หรือว่าซาบของสวีเดนอย่างเงี้ยGripen นะคะ
มองหมด
อ่า
มองหมดทุกแบบครับมองหมดทุกแบบครับครับก็อยู่ระหว่างการ
อ่า
วิเคราะห์ความเป็นไปได้ครับก็สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องการคำตอบจากทางรัฐบาลสหรัฐนั่นเองครับ
มีรายงานจากกองทัพอากาศนะคะว่าแผนบริหารความเสี่ยงที่ผู้บัญชาการทหารอากาศระบุถึงเนี่ยนะคะก็คือมีการตั้งคณะทำงานนะคะเพื่อศึกษานะคะว่าหากสหรัฐไม่ขาย F35 ให้กับกองทัพอากาศไทยนะคะเราจะพิจารณาจัดหาเครื่องบินรบแบบใดทดแทนนะคะถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ตอนสมัยของท่านพลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมีเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศตอนนั้นเนี่ยมีการศึกษาเปรียบเทียบระหว่าง F35 กับ J20 ของจีนแล้วก็ Su57 ของรัสเซียนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าธงของกองทัพอากาศเนี่ยก็คือ F35 นะคะแต่ว่ามาในยุคนี้นะคะแผนบริหารความเสี่ยงของกองทัพอากาศเนี่ยนะคะได้มีการตั้งคณะทำงานและศึกษานะคะปรากฏว่าได้ตัดเครื่องบิน J20 ของจีนและ Su57 ของรัสเซียออกไปนะคะเหลือแค่2แบบนะคะก็คือ F16 Block 70 นะคะกับGripen EF นะคะซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่า บล็อก 70 กับ Gripen EF เนี่ยก็ยังถือว่าเป็น Generation ที่ 4.5 อยู่นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเรียกได้ว่านะคะการนี้ทำให้กองทัพอากาศนะต้องถอยจากสเปค ที่เป็น Generation ที่5นี่นะคะถอยมาเป็น Generation ที่ 4.5 นะคะแล้วการที่ไม่สามารถที่จะไปพิจารณาเลือก J20 ของจีนหรือ Su57 ของรัสเซียเนี่ยนะคะก็มันมีผลแน่นอนนะคะเพราะว่า 1 เราไม่เคยมีเครื่องในตระกูลนี้ใช้มาก่อนนะคะของจีนและของรัสเซียถ้ากองทัพอากาศมาใช้เนี่ยก็คงจะไม่ง่ายนักนะคะแล้วที่สำคัญคือมันก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะคะเพราะว่าเราก็ใช้เครื่องบินของสหรัฐนะคะใช้เครื่อง F-16 อยู่จำนวนไม่น้อยเลยนะคะถ้าเราเลือกที่ใช้เครื่องบินรบเนี่ยของจีนหรือของรัสเซียเนี่ยอาจจะมีผลต่อการเมืองระหว่างประเทศได้นะคะแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสหรัฐอาจจะไม่ขายอะไหล่นะคะ F-16 ที่เรามีอยู่ให้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเปรียบของเราในฐานะที่เป็นประเทศเล็กนะแม้ว่าเราจะเป็นพันธมิตรนอกนาโตมายาวนานของสหรัฐก็ตามนะอันนี้นะก็เป็นเหตุผลข้อ1นะคะข้อ1ข้อ2ในหลายประการที่กองทัพอากาศนำมาประกอบการพิจารณาเพราะฉะนั้นจากนี้เนี่ยก็ต้องรอดูว่าภายในกรกฎาคมปีนี้ถ้าสหรัฐนะคะตอบ P&A นะคะเรื่องของว่าจะขาย F-35 ให้เราหรือไม่มาเนี่ยนะคะแล้วถ้าเป็นสรุปว่าไม่ขายด้วยเหตุผล ออกมาเนี่ยนะคะ กองทัพอากาศจะตัดสินใจเลือกเครื่องบินแบบใดเพราะตอนนี้เหลือแค่2 choice ก็คือ F-16 Block 70 กับ Gripen EF เท่านั้นนะคะซึ่งอย่าลืมนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประธานซาบสวีเดนนะคะ Gripen เนี่ยได้มาเยือนประเทศไทยนะคะไปพบบิ๊กช้างพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยกลาโหมแล้วมาพบบิ๊กตุ๊ดพลอากาศเอกอลงกรณ์ผู้บัญชาการทหารอากาศแล้วไปที่กองบิน7สุราษฎร์ไปติดตามเรื่องความคืบหน้าของ Gripen มาแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะก็เลยเกิดกระแสข่าวนะแล้วก็มีการถูกจับตามองว่าเอ๊ะมีความเป็นไปได้สูงที่กองทัพอากาศเนี่ยจะซื้อ Gripen ฝูง2หรือเปล่านะคะถ้าหากสหรัฐไม่ขาย F-35 ให้นะคะเพราะว่านะคะแหมเขาก็มีข่าวสะพัดเลยนะคะว่ามีโปรโมชั่นนะคะที่น่าสนใจหลายรูปแบบเลยนะคะปัจจุบันเนี่ยเรามี Gripen อยู่ฝูงเดียวนะคะ11ลำตกไป1นะคะใช้มาประมาณ10กว่าปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องรอดูนะคะว่ากองทัพอากาศเนี่ยจะตัดสินใจในท้ายที่สุดอย่างไรนะคะแต่ว่าเราไปฟังท่านผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศขออภัยพลอากาศเอกอลงกรณ์นะคะพูดถึงความเคลื่อนไหวของซาบสวีเดนที่มาพบค่ะ
ที่เรา มองไว้อย่างเช่นในแผนบริหารความเสี่ยงเนี่ยคือทุกตระกูลเลยไหมคะไม่ว่าจะเป็นตระกูล F หรือว่าซาบของสวีเดนอย่างเงี้ยGripen นะคะ
มองหมด
อ่า
มองหมดทุกแบบครับมองหมดทุกแบบครับครับก็อยู่ระหว่างการ
อ่า
วิเคราะห์ความเป็นไปได้ครับ ก็สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องการคำตอบจากทางรัฐบาลสหรัฐนั่นเองครับ
เพราะว่าเห็นมีความเคลื่อนไหวจากทางGripen ที่แบบมาพบเรามาอะไรอย่างเงี้ยมันมี
อ๋อเป็นความสัมพันธ์ปกติอยู่แล้ว
ยังไงบ้าง
เพราะว่าเรามีโครงการที่จะ
ค่ะ
ซ่อมบำรุงต่อเนื่องของเครื่องบิน Gripen อยู่แล้วนะก็การพบปะกันระหว่างผู้บริหารเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อ๋อฝูงหนึ่ง ค่ะ
ที่จะมีการมาเยี่ยมเยียนกันเป็นปกติอยู่แล้ว เรามีโครงการ Pulling Gripen การซ่อมบำรุงพวกนี้เป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีนัยยะอะไรพิเศษ
ยังไม่มี commitment ฝูงสองใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี นอกจากนั้นนะครับในปี 67 เนี่ย เราก็ยังต้องเตรียม ในการปรับปรุงขีดความสามารถของเรดาร์ของเครื่องบินแบบ Saab 340 ซึ่งเป็นเรดาร์ Erieye ที่เราจะใช้เป็นเรดาร์ในการ Early เป็นเครื่องบินที่ปฏิบัติภารกิจ Airborne Early Warning แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ใช้เครื่องบินแบบนี้ปฏิบัติภารกิจคุ้มครองป้องกันทางอากาศ ในระหว่างการบินที่ กรุงเทพมหานครตอนมีการประชุมเอเปกในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วเรดาร์อันนี้ มันหมดอายุการใช้งานแล้ว ก็ต้องมีการปรับปรุงขีดความสามารถหรือเปลี่ยนตัวเรดาร์ใหม่ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความเข้าใจครับ
ค่ะผู้บัญชาการทหารอากาศก็บอกแล้วนะคะว่ายังไม่มี commitment ใดๆกับทางสวีเดนนะคะต้องรอ1คำตอบจากทาง F35 ก่อนนะอันที่2ก็คือจะต้องมาคัดเลือกในทางสุดท้ายนะคะว่าถ้าไม่ได้ F35 เนี่ยนะคะระหว่างบล็อก70นะคะ F16 บล็อก70 กับ Gripen ฝูงที่2แต่ว่าเป็น EF เนี่ยนะคะจะเลือกอะไรนะคะดูเหมือนว่านะคะเราต้องถอยไป Generation 4.5 แล้วก็มีแค่ทาง2ทางเลือกเท่านั้นนะคะกลายเป็นว่าต่อไปนี้เนี่ย F35 จะกลายเป็นแค่เครื่องบินในความฝันของกองทัพอากาศไทยเท่านั้นค่ะ